คลิปวิดีโอสุดระทึกนี้ถูกอัปโหลดโดยหนุ่มคนหนึ่ง ในวันเหงาๆที่เขาเพิ่งทดลองซ่อมกล้องโดยตนเองสำเร็จ จากที่แค่ว่าตอนแรกอัดเสียงไม่เข้า ซ่อมไปซ่อมมาก็ดูเหมือนจะมีปัญหาเรื่องภาพด้วยแล้ว แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นที่เขาอยากจะสื่อ และเหตุผลที่เขาซ่อมกล้องเพราะต้องการจะบันทึกภาพและเสียงของสิ่งหนึ่งต่างหาก สถานที่แห่งนี้อยู่ภายใต้การดูแลของรัฐบาล และมันก็ไม่ไกลจากบ้านของเขานัก ขับรถก็ราวๆ20 นาทีเท่านั้น เขาสาบานได้ว่าเคยเห็นอะไรแวบๆ ซึ่งตั้งใจที่จะเก็บภาพของมันในวันนี้ แต่สุดท้ายก็คว้าน้ำเหลวและไม่เจออะไรเลย จนเขาต้องถอยทัพกลับบ้าน เพราะรู้สึกหิวข้าวมากแล้ว ก่อนที่สัญญาณเตือนภัยจากรถจะดังขึ้น และนั่นคือวินาทีที่เขาได้บันทึกภาพของไซเรนเฮดเอาไว้ เขารีบหนีมันเข้าไปหลบอยู่ในบ้าน ซึ่งวินาทีต่อจากนี้คือภาพและเสียงทั้งหมดที่เกิดขึ้น วัยรุ่นกลุ่มนี้ซึ่งอาศัยอยู่ในย่านแทนหยาดคลิกของรัฐอาคันซอเช่นกัน จึงอยากจะลองไปพิสูจน์ความจริงเกี่ยวกับเจ้าตัวไซเรนเฮดบ้าง อันที่จริงพวกเขาแค่ว่างและอยากจะหาอะไรทำแก้เบื่อ ถ้ามีตำนานโปเกมอนจริงๆในเมือง พวกเขาก็แค่อยากจะไปตามหาโปเกมอนกันดู และภาพทั้งหมดที่เห็นในคลิปนี้คือช่วงเวลาที่พวกเขา stream สด และได้พูดคุยกับเพื่อนๆผ่านระบบ YouTube ไปด้วย เมื่อขับรถเดินทางมาถึงป่าที่ว่าก็กรูกันลงไป และเดินเข้าป่าอย่างสนุกสนาน เป็นการเข้าป่าที่ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาก แม้แต่ของสำคัญอย่างไฟฉายและไฟแช็ก รวมไปถึงมีดพก จึงมีแค่เพียงแสงสว่างจากมือถือ ซึ่งมันก็ส่องไปได้ไม่ไกลมากนัก ไม่นานพวกเขาก็ได้ยินเสียงคล้ายๆกับไซเรนรถตำรวจมาไกลๆ พวกเขาจึงตัดสินใจจะออกไปจากที่นี่ เพราะหากว่าเป็นตำรวจจริงๆ พวกเขารับรองว่ามีปัญหาแน่ ที่มาทำอะไรบางอย่างในป่าตอนดึกแบบนี้
Oh! Hey! There's someone over there. Who is it? <laughs> I don't even know. Hello?
แต่แล้วพวกเขาก็ได้หันกลับมาเจอบางอย่าง มันมีลักษณะสูงใหญ่ มีหัวคล้ายลำโพง และส่งเสียงสัญญาณดังออกมา ทำให้พวกเขาต้องรีบวิ่งกลับรถมาในทันที แต่โชคดีที่พวกเขารอดออกมาได้ และมาอธิบายในสตรีมสด
Dude, what is that?
ภาพวิดีโอนี้เผยให้เห็นสัตว์ประหลาดรูปร่างสูงใหญ่กำลังเดินช้าๆข้ามภูเขา และสิ่งนั้นกำลังส่งเสียงคล้ายเสียงประกาศ หรือสัญญาณเตือนภัยเป็นระยะ ขณะที่ชายคนนี้กำลังเดินสำรวจป่าอยู่นั้น เขาได้ยินเสียงไซเรนเบาๆ ดังลอยมาจากในป่า จากนั้นมันก็เริ่มดังขึ้น เหมือนต้นเสียงจะเข้าใกล้เขามากขึ้นทุกที มันเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงสัญญาณเตือนภัยบางอย่าง และนี่คือวินาทีที่เขาเห็นมัน กำลังพุ่งมาหาเขาอย่างรวดเร็ว
ชายคนนี้กำลังขับรถอยู่บนถนนเส้นหนึ่งที่อยู่ในเขตของมิชิแกน เขาขับฝ่าหิมะหนาเพื่อที่จะมุ่งตรงกลับบ้าน ไม่นานก็มีเสียงหลอนๆดังแทรกเสียงเครื่องยนต์ของเขาเข้ามาในรถ เสียงมันเหมือนอะไรที่โหยหวน แล้วเริ่มดังขึ้น คล้ายกับว่าด้านนอกกำลังมีสัญญาณเตือนภัยพิบัติดังลากยาว เขาไม่แน่ใจว่ารถคันที่ขับสวนมานั้นจะได้ยินเหมือนเขาหรือไม่ แต่ยังไม่ทันจะได้ทำอะไร รถของเขาก็กลับมีปัญหาและดับไปเสียดื้อๆ เมื่อเขาสตาร์ทรถกลับมาได้อีกครั้ง สิ่งที่เห็นก็คือสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ ที่กำลังส่งเสียงดังยาวๆ และมันกำลังยืนอยู่ข้างหน้าเขาในตอนนี้ คลิปนี้เป็นคลิปที่ชายคนหนึ่ง บันทึกภาพบรรยากาศสวนแถวบ้านของเขาเอาไว้ จริงๆเขาตั้งใจมาที่นี่เพราะไม่นานนี้มีข่าวลือเกี่ยวกับไซเรนเฮด บางก็เห็นว่ามันป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้ และบางคนก็ได้ยินเสียงของมันในเวลากลางคืน จะว่าไปเขาเองก็ไม่ใช่คนที่ใจกล้า ขนาดว่าจะมาแถวนี้กลางคืนคนเดียว เขาจึงเลือกเวลาที่ยังพอมีแสงหลงเหลืออยู่ เผื่อว่าเจ้านั่นจะทิ้งร่องรอยอะไรเอาไว้ ไม่นานเขาก็เข้ามาพบกับเสื้อผ้าของใครบางคนที่กองทิ้งไว้อยู่ใต้ต้นไม้ ตามมาด้วยเสียงสัญญาณเตือนภัยที่ดังมาจากข้างหลังของเขา และสิ่งที่เขาบันทึกได้ก็คือเจ้าไซเรนเฮดมันกำลังวิ่งตรงมาหาเขาด้วยความเร็ว คลื่นสัญญาณจากมันรบกวนระบบของกล้องจนรวน และไม่สามารถบันทึกภาพต่อได้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตอนนี้เขายังปลอดภัยดีไหม